นี่มันเขตพื้นที่ของข้า ใครก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ถ้าข้าไม่อนุญาต
ตอนนี้ผมกำลังไล่ล่าคนร้ายไม่ทราบจำนวนมายังแถบชายแดนเขมรขอกำลังเสริมด่วน สถาพรนายพรานของกองกำลังฝ่ายไทยกำลังไล่ล่าผู้ลักลอบขนยาเสพติดในเส้นทางป่าธรรมชาติแถบชายแดนเขมรได้วิทยุสื่อสารขอกำลังพลขณะนี้ภารกิจใกล้สำเร็จแล้วทบทวนคำสั่งถอนกำลังด้วยวสองวสองวสอง สถาพรยังคงติดต่ออย่างต่อเนื่องแต่ก็ไร้วี่แววเพราะตนได้ไล่ล่าคนร้ายเข้าไปในป่าลึกจนไม่มีสัญญาณเอาไงต่อดีวะเนี่ยถ้ากลับฐานตอนนี้ไอ้พวกขนยาได้หนีลอยนวลแน่ๆเอาวะเป็นไงเป็นกัน สถาพรตัดสินใจฝืนตามคนร้ายเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ทำไมมันไล่ล่าไม่เลิกเลยวะ ปกติถ้าเลยชายแดนมา มันต้องถอนกำลังสิ ในป่าดงดิบอันรกทึบ แม้แสงแดดในยามกลางวัน ก็ยังยากที่จะส่องทะลุเหล่าต้นไม้ใบไม้ไปได้ ทัศนวิสัยรอบๆ ต่างเหมือนกันไปหมด สำหรับผู้ที่ไม่ช่ำชองในการเดินป่าแล้ว นั่นหมายถึงมันคือดงแห่งความตาย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ข้าขอพักตรงนี้แหละ คนร้ายเห็นโคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งพอจะใช้เป็นที่หลบภัยชั่วคราวได้ จึงวางสัมภาระลง นอนพิงกับต้นไม้ใหญ่นั้น
ใครมานอนทับที่ข้า
เสียงดังตะโกนก้องป่า นกกาต่างแตกตื่นบินหลบหนี เมื่อคนร้ายได้ยินก็ถึงกับสะดุ้งตื่นเหลียวซ้ายแลขวา มือก็กำปืนเอาไว้แน่น แต่เมื่อมันมองไปด้านหน้า ก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะพบกับร่างร่างหนึ่ง เป็นผู้หญิงแต่งตัวแบบหญิงชาวบ้านป่า หน้าตาสะสวย แต่ดวงตาแดงกล่ำ ใบหน้าทะมึงทึง อะ เอ็งเป็นใครวะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาบีบเข้าไปที่คอของคนร้าย แล้วก็จับคนร้ายยกขึ้น จนขาลอยเหนือพื้น ปืนที่ตนถือเอาไว้นั้น ได้กระเด็นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้แม้คนร้ายจะพยายามดิ้นจนสุดแรง แต่ก็ไม่อาจรอดมาจากเงื้อมือนั้นได้ จนกระทั่งหมดลมหายใจอยู่ณตรงนั้น เมื่อสถาพรได้เดินแกะรอยตามคนร้ายมาเรื่อยๆก็ได้มาเจอกับทางแยกสองทางสถาพรจึงก้มลงสำรวจตรงบริเวณนั้น แยกทางซ้ายเป็นรอยด่านเก่าซึ่งเป็นทางเดินของสัตว์ป่า แปลว่ามันต้องไปทางด้านขวาแน่ๆ แต่ขณะที่สถาพรกำลังเร่งติดตามคนร้ายอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงเสือโคร่งตัวใหญ่ คำรามลั่นป่าเสียงนั้นมาพร้อมกับกลิ่นสาบเสือเตะเข้าจมูกอย่างจังซึ่งก็แปลว่าเจ้าเสือตัวนั้นมันอยู่บริเวณนี้สถาพรรีบหมอบลงและคลานหลบเข้าไปยังพุ่มไม้ข้างทาง แต่ขณะที่กำลังส่องลำกล้องปืนดูบริเวณรอบๆอยู่นั้นก็ได้มาสะดุดตากับกลดของพระธุดงค์ที่ปักเอาไว้ และถัดมาไม่ไกลสถาพรก็ได้เห็นเจ้าเสือโคร่งลายตัวเคืองกำลังจะกระโจนเข้าไปยังกลดของพระธุดงค์รูปนั้น สถาพรยิงปืนขึ้นฟ้าจนเสือโคร่งได้ยินก็เลยตกใจวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึกและพระรูปนั้นจึงได้ออกมาจากกลดที่พักแล้วมองมาทางเสียงปืน กราบนมัสการครับหลวงพ่อ เจ้าเสือตัวเมื่อกี้ได้ทันทำอะไรหลวงพ่อไหมครับ มันยังไม่ได้ทำอะไรอาตมาหรอกโยม แต่ถึงมันจะทำอาตมาก็เตรียมใจไว้แล้ว หากกลัวเสือตัวนี้จนต้องเพ่นหนี แล้วอาตมาจะเอาความกล้าที่ไหนมาชนะมาร ในจิตใจของตนกันเล่า แต่ก็ขอขอบใจโยมนะ ที่ช่วยอาตมาเอาไว้ เราคงเคยทำบุญร่วมกันมาก่อน เมื่อพระธุดงค์พูดจบก็ได้ล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบพระรอดออกมามอบให้กับสถาพร สถาพรรับเอาไว้พร้อมกับก้มลงกราบ แต่เมื่อสถาพรเงยหน้าขึ้นมา พระธุดงค์ตรงหน้าก็ได้อันตรธานหายไปแล้ว สร้างความแปลกประหลาดให้กับสถาพรเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยภารกิจอันเร่งรีบ สถาพรจึงรีบหยิบสัมภาระติดตามคนร้ายเข้าไปในป่าลึกต่อไป ครั้นเมื่อมาถึงจุดที่พบกับรอยเท้าของคนร้าย บริเวณต้นไม้ใหญ่นั้น สถาพรก็ก้มลงสำรวจอีกครั้งหนึ่งแต่รอยเท้าได้สิ้นสุดลง ณ จุดนี้ สถาพรได้เดินรอบๆต้นไม้ก็ไม่พบกับร่องรอยใดๆอีก ประกอบกับใกล้เวลาค่ำมืดลงทุกที สถาพรจึงตัดสินใจสร้างห้างขึ้นมาติดกับต้นไม้ใหญ่นั่นเอง เมื่อดวงตะวันใกล้ลาลับสลับกับดวงจันทร์อันแปลว่ารัตติกาลได้มาเยือนแล้ว ในขณะที่สถาพรกำลังนอนหลับ เนื่องด้วยเพลียจากการเดินทาง แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาตามสัญชาตญาณเพราะรู้สึกว่ามีใครเดินอยู่รอบๆต้นไม้นั้น หรือว่าจะเป็นคนร้าย สถาพรค่อยๆคว้าปืนมาอย่างช้าๆ เล็งลงไปด้านล่างตามเสียง แล้วก็ต้องตกใจ เพราะภาพที่เห็นนั้นก็คือเสือโคร่งตัวเคืองที่ตนได้เจอกลางป่านั่นเอง แปลว่ามันสะกดรอยตามเรามาตลอด มันคงมองว่าเราเป็นเหยื่อของมัน พูดจบ สถาพรก็ค่อยๆเหนี่ยวไกปืนลงอย่างช้าๆ ไกปืนค่อยๆหน่วงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ อีกเพียงแค่แกลกเดียว กระสุนก็จะวิ่งออกจากหลังเพลิงแล้ว เฮ้ย กระสุนขัดลำกล้อง เป็นไปได้ยังไง หรือว่ามันจะเป็นเสือสมิงตามที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันมา เสือโคร่งตัวนั้นหันหน้ามามองตามเสียงไกปืน จากนั้นมันก็ค่อยๆกลายร่างเป็นชายแก่ เนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ มันแสยะยิ้มแล้ววิ่งเข้ามาจู่โจมสถาพรทันที แต่ทันใดนั้นเองตรงหน้าของมันก็ปรากฏร่างของผู้หญิงสาวสวยขึ้น และนางก็ได้เงื้อมือเข้าตบชายชรานั้นจนกระเด็นออกไป
นี่มันเขตพื้นที่ของข้า ใครก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ถ้าข้าไม่อนุญาต
นางตะเคียน เอ็งอย่าเข้ามายุ่ง นี่คือเหยื่อของข้า จากนั้นชายชราก็พุ่งเข้าใส่นางตะเคียนอีกครั้ง นางตะเคียนเห็นดังนั้นก็ยกขาขึ้นถีบยอดหน้าของชายชราเข้าอย่างจัง เมื่อเห็นว่าตนไม่สามารถสู้กับฤทธิ์ของนางตะเคียนได้ ชายชราก็ค่อยๆกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่แล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปเมื่อนางตะเคียนเห็นเสือสมิงวิ่งเข้าป่าไปแล้ว นางจึงค่อยๆหันหน้ามามองสถาพรด้านล่าง แล้วก็ตะโกนขึ้นไปว่า
เจ้าก็ยังไม่ได้ขออนุญาตข้า แถมยังไปสร้างห้างบนต้นไม้ของข้าอีก ตายซะเถอะ
นางตะเคียนกระโดดขึ้นไปบนห้าง แล้วเอามือจับคอของสถาพรยกขึ้นจนขาลอยเหนือพื้น เหมือนกับที่ทำกับคนร้ายรายนั้น แต่สิ่งที่นางตะเคียนไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมือที่จับคอของสถาพรอยู่นั้น จู่ๆก็ร้อนขึ้นมาจนทนไม่ไหว
นี่ นี่มันอะไรกัน ทำไมมันร้อนแบบนี้ ข้าทนไม่ไหวแล้วโอ๊ย
นางตะเคียนร้องโอดโอยทนไม่ไหว และร่างกายก็ค่อยๆหายเข้าไปในต้นตะเคียนนั่นเองสถาพรคลำคอของตัวเองโดยสีหน้าเหลือเชื่อ และได้หยิบพระรอดของหลวงพ่อขึ้นมาดู แล้วพนมมือสาธุในปาฏิหาริย์ขององค์พระรอดนั้น ในเช้าวันถัดมา ขณะที่สถาพรกำลังปีนลงมาจากห้าง ก็ได้เหลือบไปเห็นร่างของคนร้าย นอนตายพาดกิ่งไม้ใหญ่ อยู่บนต้นตะเคียนนั่นเอง